ส่ง location ให้พี่ออนเลยใช่ location มาจ้าคุณพี่เขาเคยไปอยู่ทีหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าที่เดิมหรือเปล่า เนี่ย ลงใหม่ๆแล้วคุณพี่ ไม่จะกดยกเลิกในไลน์กลุ่มนะ เกะกะ อะไรอ่ะอุ้ยสวยจังเลยอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ใครรอป้ายซิมบ้ามาแล้วจ้า
มาคุณพี่
ลงสดสดใหม่ๆ
ลงแค่10 กว่าลูกเองนะมีนิดเดียวเองคุณพี่ อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอะ รุ่นนี้1,800นะคะคุณพี่ ลำบากใจมากเลยตอนนี้ ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยจ้ะได้ทุกตัวนะคะ
1,800ก็ไม่แพงนะลูกค้า
ที่อื่นไปไกลกว่านี้หมดแล้วอะ ไม่มีใครขายเลยราคาเนี้ย จัดมาคุณพี่
อุ้ยสวยจัง
อุ้ยตัวนี้สวย รุ่นนี้เป็นงานสาวอวบนะจ๊ะคุณพี่ เป็นงานเบอร์2เนาะใครที่อยากได้ต้นทุนถูกๆนะคะราคาไม่แพงคุณพี่จัดได้เลยนะ โอ้ยน่ารัก ตามูตามีมากเลยอ่ะ เธอเก็บอันนี้ไว้ดิ
ตัวนี้ก็สวยนะปัก
เออ ตอนนั้นอะเชิ้ตสวยดิ
อุ้ย
ตัวเองเรากำลังเข้าไปรอหน่อยนะได้คุณพี่มาอะไรอ่ะเวทปอยมายัง
ลายดอกค่ะ ฮะ
เวทปอย
ลูกค้าเอาเว็บไปหรอ
พี่ชุติพงษ์อ่ะมาอะไรคุณพี่
เว็บไปแล้วเหลือเท่าไหร่
ไม่มาเหรอไม่ได้มาด้วยเหรอ
วันนี้ไม่มาจ้า มิกช็อตจิงโจ้เราไม่มีของเหรอรอบเนี้ยตู้นี้ไม่มีของเหรอ
นั่นน่ะสิวะ
ไม่มีนะ
ของมีแหละ คุณพี่จะมาอย่างเวทมอยเหลือไม่กี่ลูกเองเหลือไหม
มี
ต่อยม
ลูกีรีวิวไงเดี๋ยวเอาลูกรีวิว
เดี๋ยวคุณพี่
ใช่ไหมมาเว็บปอยหรือเปล่า
ไม่รู้มาอะไรเงียบไปละ อ๋อยินรวมแบรนด์เข้าจ้าเพิ่งเข้าเลย เดี๋ยวนี้ขายแต่แบรนด์ล้วนนะคุณพี่อุ้ยตัวนี้สวยอะ รุ่นนี้เป็นงานเบอร์2นะคุณพี่จะมีแบบว่าเฮ้ยหัวพงหัวผ้าให้คุณพี่ได้ยงได้แยกทำราคานะคะใครอยากรับรีวิวพิมพ์มาเลยคุณพี่ตอนนี้ของแพงมากนะคะ
นี่น่ารัก
ของแพงมากเรายังขาย1,000 กว่าอยู่เลยอะทุกคน
ราคาตอนนี้นะ ทุกอย่าง
อะไรนะ
ไข่
ไข่ ไข่ก็ขึ้นคุณพี่เอ้ย
ขายกล่องนี้ทะเลาะกับแม่เรื่องพ่อกับแม่เรื่องซื้อไข่นะทุกวันนี้
เหรอทำไมอะ
ซื้อไข่ไปชนกันไข่แพง
ซื้อไข่ชนกันเลยจ้ะ
ก็เธอเลี้ยงไก่แล้วซื้อ
หุ้ย งานหัวก็แยกทำราคานะคุณพี่ ลงใหม่ๆลงไม่เยอะใครที่รออยู่นะคะ 1,800 บาทนะคุณพี่
ลูกค้ารอกันหลายคนอยู่นะ
ใช่ใช่
ถามหากันตลอด
รอเยอะ ค่ะรอเยอะพี่จ๋า คือมันไม่มีใครขายถูกๆขนาดนี้แล้วไงตอนเนี้ย ค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ขึ้นนะคะ ค่ากงสุลก็ขึ้น ที่กว่าจะมาถึงเราอะจ่ายแบบ ขึ้นทุกอย่างอู้ตัวนี้น่ารักถือว่าเป็นราคาที่แบบมิตรภาพมากนะคะ 1,800นะคุณพี่เพราะฉะนั้นนะคะใครที่หาสินค้าราคาถูกต้นทุนถูกนะคะ จัดได้เลยจ้า
วินเทจ
วินเทจก็มี
อื
H&M เอาไปรีดเอาไปซักไปรีดนะพี่
ม
สวยเลย
โอ้โห
อุ้ยตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็วินเทจมาก ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยจ้า เอ้ยล็อตนี้สวยอยู่เด้อเธอ พี่แม่เปลี่ยนเสื้อวันละ3ตัวปะเนี่ย
อืม ทำไงได้คนมันหล่อ
เดี๋ยวกลับบ้านเปลี่ยนอีกปะ โอ้โห เจอนัดเจอสาวที่ไหนวะ โอ้ยตัวนี้ปาก น่ารักมากเลยอ่ะพี่เดี๋ยวแค่หารให้นะคะ ประมาณ220ตัวคุณพี่ 1,800 หาร220ต้นทุน8บาท ใครหาสินค้าที่ต้นทุนไม่ถึง10บาทนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นแนะนำพี่จ๋าต้นทุนประมาณ8บาท
โอ้ยปักอีกแล้วนั่นน่ะ
ปักก็แยกทำราคาได้นะคะเอาไปซักไปรีดนิดนึงพี่มันจะเห็นส่วนทรงองค์เอวนะคะตัวนี้ก็แยกออกมาก็ได้เธอตัวนี้ก็สวยอยู่นะ
วินเทจวินเทจ
เพราะฉะนั้นใครชอบรีวิวพิมพ์รับรีวิวใครอยากได้กระสอบใหม่พิมพ์รับกระสอบใหม่ได้เลยค่ะ
สีสดมากเลยตัวนี้
มีทั้งสีพื้นสีลายนะคะคุณพี่ครับปะปนกันไปนะจ๊ะลงใหม่ๆเมื่อเช้านี้เลยลงจากตู้คอนเทนเนอร์ส่งตรงมาโกดังเราเลยพี่
เฮ้อ
ใครรออยู่รีบจับรีบจองนะคะเดี๋ยวนี้ของ หลายอย่างเข้าน้อยมากเนาะ
อืม
เข้าน้อยแล้วก็แบบ
ลายดอกฮาวาย
เป็นอะไรเนี่ย
ของราคาสูง แก๊ปครับผม
มีแก๊ปด้วยของราคาก็แพงรับกระสอบใหม่หนึ่งค่ะได้เลยคุณพี่ทักแชทได้เลยนะคะพิมพ์
โอ้ย
ใครที่อยากทักแชทอยากซื้อสินค้าแล้วพิมพ์แชทไม่เป็นพี่พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะ พิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวระบบจะดูดเข้าไปหลังไมค์นะคะ จะมีแอดมินคอยตอบนะคุณพี่พิมพ์ว่าสนใจได้เลยเดี๋ยวมันดูดปื๊ดเข้าไปเลย 1,800นะจ๊ะต้นทุนไม่ถึง10 บาทพี่จ๋ารุ่นนี้ ลีนินเห็นไหมแยกทำราคาได้อีก
ดูสิ
ต้นทุนถูกๆคุณพี่8 บาทต้นทุนไม่ถึง10 บาทนะคะ ไปคัดไปแยกหัวผ้าแยกน้ำสองทำราคากันได้อีกนะคะแต่ขอเป็นงานสาวอวบนิดนึงนะคะสาวอวบสาวอึ๋ม 1,800รีวิวได้ทุกตัวจ้ะ นี่เห็นไหม ลงสดๆเมื่อเช้านี้เลยคุณพี่จ๋าสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ต้นทุน8 บาทพี่เอ๋ยหาที่ไหนได้อีกสมัยนี้ ของลงใหม่นะไม่ใช่ของแบบของค้างสต็อกก็ขายได้อยู่นะคะถูกๆแต่มันหมดแล้วพี่อันนี้ของลงใหม่ล็อตใหม่นะคะ ใครจะรับลูกค้าพิมพ์ได้เลยเสื้อยืดแขนยาวกระสอบละ 3,500 จ้า ยืดยาว 3,500 นะคุณพี่ เดี๋ยวรีวิวเลยเนี่ย
<coughs> ยืดแขนยาวก็ลงใหม่เมื่อเช้านะ
ลงเมื่อเช้าเดี๋ยววันนี้จัดให้นะคะ ใครรอป้ายซิมบ้าใครเป็น FC ป้ายซิมบ้าลงแล้วนะคะอุ้ยน่ารัก น่ารักกับเสียงสองเลยอ่ะโอ้ยกระดุมน่าจะอยู่ด้านกระดุมด้านหลังหรือด้านหน้า โอ้ย พี่ดูดิดูความน่ารักของน้องอย่างเงี้ยแหละดูแขนสิ น่ารักเกินปุยมุยต้นทุน8 บาทใครจะรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยจ้า
ป้ายห้อยเนี่ย
เห็นไหมคุณพี่
แขนเธอ
หนึ่งกระสอบนะคะมีหลากหลายเลยอะ หลากหลายมากๆพี่จ๋า
แบบละตัวเลยเนี่ย
แต่ว่าสวยนะ
น่ารัก
น้องเป็นสีดำแต่ว่าน้องแบบ มีลวดลายนะจ๊ะ ใครที่แบบเอ้ยไม่อยากลงทุนเยอะช่วงนี้นะคะพี่ต้นทุนถูกๆกันไปเลยจ้า เอาลีอุ้ยพี่ตอนนี้คือเสื้อผ้ามือสองขายดีมากนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีเศรษฐกิจไม่ดีแล้วผู้คนอ่ะเขาหันมาซื้อเสื้อผ้ามือสองกันเยอะนะคะเพราะว่าต้นทุนถูกพี่ราคาถูกเลยหนึ่งนะคะ เหมาะสมมากทางลอดคุณพี่ทางลอดและทางเลือกเลยต้นทุน8 บาทพี่เสื้อผ้ามือหนึ่งไม่ได้นะ พี่กำเงินมา 1,800 บาทนะคะพี่ลงทุนเป็นเจ้าของกิจการได้เลย ได้เสื้อไป200กว่าตัวเลยนะคะ 1,800ได้เสื้อ200กว่าตัวเอาไปคัดไปแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยทำราคากันนะคะ ถ้าเรามีความขยันขันแข็งนิดนึงคุณพี่เอาไปซักเอาไปรีดนะคะจะเห็นเสื้อทรงองเอวมากกว่านี้แน่นอนต้นทุนถูกนะคะ
ปักอีกแล้วนี่
ปักก็แยกทำราคาได้อีกคุณพี่ ราคาห่างผ้ามีไหมไม่มีเลยคุณพี่ซื้อลูกนี้ไปเลยได้ทั้งหัวได้ทั้งน้ำสองนะคะหัวหางได้หมดพี่จ๋า ต้นทุน8 บาทพี่ไปซื้อหางสมมติไปซื้อหางตัวละ10 บาทอะก็ถือว่าแพงนะ หางตัวละ5 บาทเนี่ยแต่ว่าพี่อะซื้อแค่8 บาทพี่ได้ทั้งหัว ได้กระสอบที่ไม่ผ่านการคัดเลยนะคะ ไม่ผ่านการคัดใดๆทั้งสิ้นเลยพี่เอาลีค่ะเอาไปเลยพี่1,800ได้ทั้งหัวทั้งน้ำสอง หัวเราก็ขายได้แพงอีกคุณพี่ต้นทุนแค่8 บาทนะกระสอบหนึ่งอ่ะ 1,800 บาทเท่านั้นนะคะ ดูทูโทนบางตัวมีเปื้อนมีเลอะคุณพี่เอาไปซักนะคะเอาไปซักเอาไปคลีน ให้มันสะอาดพี่แล้วเอาไปจับไปแยกไปคัดทำราคา ขอคนที่ขายงานสาวอวบนะคะค่าขนส่งประมาณ200 บาทคุณพี่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางได้เลยนะพี่โอนแต่ค่าสินค้าพอนะคะ ค่าส่งประมาณ200เริ่มต้นใครสนใจสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยเดี๋ยวมีระบบดูดเข้าไปนะคะ จะมีระบบดูดนะคะพิมพ์สนใจแค่นั้นระบบดูดเลยค่ะใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคะ ตอนนี้คือทุกๆคนก็ไม่อยากจ่ายอะไรในราคาแพงๆนะคะ เสื้อผ้ามือสองก็เลยกลับมาบูมกลับมาขายดีนะคะคุณพี่สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะใครชอบกระสอบนี้นะ
นี่ลูกไม้จ้ะ
ใครชอบกระสอบนี้ก็จัดได้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม บางตัวก็เรียบหรูดูดีพิมพ์รับรีวิวหรือว่าจะพิมพ์สนใจนะคะได้เลยคุณพี่ อู้ตัวนี้วินเทจเลยนี่แพท โอ้ยในเสื้อครอบใครขายงานสาวอวบเนี่ยพี่แฟชั่นสาวอวบนะคะ 1,800 บาทพอจ้า ใครรับพิมพ์เลยได้ทุกตัวนะคะพี่จ๋า
<laughs>
อุ้ยนี่วินเทจเธอ สีชะมดชะม้อยมาก อุ้ยตัวนี้น่ารักเนี่ยเห็นไหมพี่น่ารักน่ารักเลยเนี่ย
คุณหนูใช่
แขนเป็นลูกไม้ปักๆสองข้างนะคะ ให้ดูทุกตัวเลยพี่จ๋า ต้นทุนต่ำกำไรดีนะจ๊ะ
ล็อก
ของเพิ่งลงเลยนะพี่นะ
ขาวจั๊วะ
แยกทำราคาอีกขาวๆอย่างเงี้ย นะพี่ยอดมาแล้ว สวย
ฮาวายนี่หลายตัวอยู่นะเนี่ย
ลายดอกลายดอกฮาวายอุ้ยฮาวายก็เลิศเธอเอ๋ย
ฮาวายลายดอกๆเนาะ
ตัวนั้นก็วินเทจนะแพ้สีน้ำเงินอะ
เฮ้ย
อุ้ย
ลายดอก
ดีแล้วได้งานดีกว่าไม่ได้งานเนาะ
ทั้งวัน
งานเดียว โอ้โห โชคดีแล้วมีตังค์ซื้อกับข้าวแล้วพี่ เงียบดีเนาะรักษาความสงบ เขารักษาความสงบ
อุ๊ย เฮ้ย
สงบจังเลย
อันนี้ก็วินเทจนะเนี่ย
เอาไปเลยเซ็นเช็คไปเลย
เซ็นเช็คนะ เบิกได้ไม่ได้ไม่รู้
เด้งไม่เด้งไม่รู้นะ
เซ็นให้
เช็คก็เด้งคนก็เด้ง <laughs> ดีแล้วได้เที่ยวหนึ่งค่าแก๊สพี่ โอ้ยพี่ยอดนั่งทั้งวันไม่ได้เลยอ่ะ ได้รอบแรกอ่ะกลับบ้านอยู่แหละ สุดยอดดีจังเลยอ่ะ สงบจัง ยีนป้ายจับมือมีจ้าคุณพี่มาเลยมาเลย
ค่ะ
โอนมาแล้วพี่เจนส่งรูปมาเดี๋ยวหนูส่งสลิปเข้าไป
หืม
<laughs> ตัวอย่างอ่ะ
เธอจะกรี๊ดเหรอ อุ้ยคุณหนูอะแพท
โอ้ย
เอาไปรีดสักหน่อย ไปซักเอาไปรีดสวย ค้าขายกันได้สบายสบาย เนี่ยมันยับหน่อยเพราะว่ามันแบบ อัดกระสอบมา
รีด ถ้าเอาไปรีดนะรับรองเลิศ
เนี่ย
อุ้ยปักปากลูกไม้ โอ้สวยจังเลยอ่ะ เนี่ยพี่คัดแยกตัวสวยทำราคานะเลิศ เลิศแมนแตน
พี่แพทไปอะไร พี่ลื้อช่วยลื้ออ่ะ
โอ้ยครอบตัวนี้ครอบ ใครจะรับได้ทุกตัวนะจ๊ะ
ใครเคยซื้อป้ายซิมบ้านะคะ
รออยู่มาเลยพี่ลงใหม่ๆเลย
จัดเลย
สดๆใหม่ๆ โอ้สวย
สีเดียวกับเล็บฉันเหรอ เล็บฉันนี่ ใครเห็นก็ต้องอึ้ง
อีหยังวะ
<laughs> สีอะไรเนี่ย
เห็นว่าอีหยังวะ
ฉันทำสีนี้เพราะว่า
สีไม่เหมือนใครเนาะอุ้ยดูดิลูกค้ารวมเนื้อผ้าเกรด
<laughs> รู้
B นะคะเบอร์2นะจ๊ะรุ่นนี้
ว่ามีใครทำนะ
ราคาต้นทุนถูกๆไปเลยคุณพี่ 1,800 บาทต้นทุน8 บาทเท่านั้นจ้ะ อุ้ยลูกไม้ตัวนี้แน่นมากดูดิ ลูกไม้แบบแน่นๆเลยจ้ะ ขายตามตลาดอะพี่59 2 ตัว100 3 ตัว100กำไรแล้วพอแล้วค่ะพี่
ลงทุนไม่เยอะนะจ๊ะ ขายง่ายขายไว ก๊อต อู้ วินเทจอีกแล้ว USA ตัวนี้
โอ้โห USA ด้วยเหรอ เอามาเรียง ตรงนี้เลยอ่ะสลับไป เดี๋ยวก่อนแพทดึงออกมาอีกนิดนึงไหมล่ะสลับซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่อันนี้สวย
เอามาทีละตัวทีละตัว
วินเทจ USA
เขาหันหลังให้ด้วย
ฮะ
<laughs>
อะไรเข้าตาฉันวะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โอ้ยตัวข้างล่างก็สวยอะ
นี้มองไม่เห็น
ข้างล่างวินเทจนะเธอไอตัวนั้นว่าเอาดิ ตัวนั้นอะ
นี่เหรอ
วินเทจนะ
ไหนนี่เหรอ
ตัวนั้นแหละวินเทจอะ
ข้างล่างก็ไม่มีลายแหละ
ลาย โอ้โหสลับซ้ายขวาเลยแพท
อุ้ย
ทำไมไม่เลย
แพทเกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลยนะ อุ้ยฉันชอบลายดอกนี่จังเลยอะ
วางเลยจ้า
ฮาวาย
อุ้ย ลูกค้าใครจะรับพิมพ์มาเลยได้ทุกตัว
ตัวนี้ก็สวย
จับขงจับแขนเอาปงเอาป้ายมา มาคุณพี่ใครจะเอารีวิวได้ทุกตัวนะคะแคปหน้าจอมาเลย 1,800 บาทเท่านั้นจ้า